ดอกปาดติโท งามอีหลีเด้ ว้าย แคปจะแคปพี่น้องจ๋า นี่ไงจ้านี่ไงจ้า นี่เห็นไหมฝรั่งเห็นเปล่า โอ้ย ดอกงามอีหลีเด้อพี่น้อง เอาเอาปิดก่อน เวลาน้อยเกินค่ะ ดู อุ้ย อุ้ยเกือบมองไม่เห็น อุ้ยนิดนึง โอ้ยนิดเดียวข่อยก็เก็บไปละโอ้ยพอดีแกง พอดีแกงแบบไม่ผ่าดู คุณแม่เขาเละหมดแล้วจ้ะ ว้ายพอดีแกงไม่ต้องผ่าเลยพี่น้องจ๋าใส่หม้อได้เลยจ้า นี่จ้าโอ้อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งไม่รู้มีทากหรือเปล่าเนาะ เออ สวยค่ะพี่น้องดูทากดูทากไหม เฮ้ยทากไหม ถ้าเห็นอย่างเงี้ยเจ๊ไม่ค่อยกรี๊ดหรอกค่ะเพื่อนๆจ้ะ ดูทุกท่านงามค่ะงามโอ้โหแน่นมาก โอ้เธอแน่นมากค่ะ ปิดซะก่อนเนาะ เจ๊ชอบเก็บแล้วเจ๊ก็จะปิดนะคะ เนาะสวยขาวด้วยค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาเก็บอีกดอกค่ะ มันเน้นเอาดอกนี้ด้วยจ้าดู โอ้ย เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ได้บ่เนาะ โอ้ยงามอยู่เปี้ย โอ้ยขาด เปี้ยขาดเลย โปะไว้โปะไว้จ้ะ โอ้ยเนาะโอ้ยเบิ่งแน่ถากไหม เห็นอย่างเงี้ย ไม่กรีดเลยจ้ะ แต่ถ้าจับแล้วเป็นเละๆนี่กรีดป่าแตกนะจ๊ะ ทุกท่านเห็นไหมเห็นหรือเปล่านี่ นี่นี่เราไปกันแม่เสียงเจ้นี่ โทนเสียงเจ้นี่บาย บายพี่น้องได้หลายดอกเลยเด้อ พี่น้องจ้าได้หลายดอกเลยจะเบิ้งเพีย หันไปทางนี้หันไปทางนี้ ดอก ดอกนี้ด้วย โอ้ยเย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 ย <laughs> ถูกใจ ถูกใจเจ้พี่น้องจ้า มาด้วยจ้ะป๊อดดิโถ งึดหลายไหม งึดอีหลีเด้อนี่เด้อ โอ้ย โอ้ยนี่ เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวค่ะทุกท่าน เห็ดมะนาวเก็บไปด้วยจ้า โอ้ย เดินอีกก็เจออีกจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้อันนี้ อันนี้ตัวทากนิดนึง โอ้ ขาวจั๊วะเลยจ้า อุ้ยดูดอกนี้ ดอกนี้จะได้หรือเปล่า ดอกนี้สิได้บ่วายมันคือสิบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง ใหญ่เสียเปล่าเนี่ยดู ว้าย บ่ได้อีหลีค่ะ เอาเอาปลูกไปขึ้นเด้อขอโทษเด้อค่ะ ขอโทษเด้อปลูกไว้ขึ้นค่ะ อุ้ย อุ้ย หักเลย โอ้เสียดาย ขาวจุบุเลย ขาวเหลือเกิน โอ้เสียดายไหม ไปหาอะไรมาโปะก่อน โปะเพิ่นก่อนน่ะ โอ้ โอ้ย ขาวมาก ขาวจั๊วะ โอ้ยเสียดายอ่ะเอา ปิดเอาไว้ให้ขึ้นปีหน้า คุณน่ะ ได้บนอนี่อันนี้ไม่เก็บไปนะคะเก็บเอาไว้นี่แหละค่ะ อู้เบิ่งแน่ งึดหลาย สวยค่ะสวย ดอกเริ่มบานแล้วนะคะดอกเห็ดเด้อ เริ่มบานเลยจ้ะ หาต่อจ้ะ อุ้ยตกหลุมตกหลุมจ้ะ ทุกท่านเห็นบอ ช่วยเจ้หาหน่อยจ้ะ เจอไหม เจอบอ บางทีอ่ะเวลาเราเดินเราก็ต้อง หันหลัง <laughs> ย้อนกลับอีกนิดนึงโอ้โห โหหมูป่าน่ะ หมูป่าเขาเคลียร์ เคลียร์หาอาหารนะทุกท่านดู ไม่เหลือ โอ้หันหลังมาแล้วไม่มีเจ้าค่ะ อุ้ยนั่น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 ไม่มีมือชี้ให้ดู เดี๋ยวเราไปกันจ้ะ เราเดินไปเดี๋ยวเราต้องหยุดดูก่อน เผื่อข้างๆต้นไม้มันจะมี <laughs> ส่วนมากเนี่ยเขาจะออกข้างๆต้นไม้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ นี่นี่เห็นบ่ นี่นี่โอ้โหระยะสายตาเจ้นี่หมื่นลี้ <laughs> อยู่ไกลขนาดนี้ยังมองเห็นปอด งามแท้พี่น้อง ว้าว อู้ เบิ่งแน่นะอู้ สวยจ้ะสวย โอ้ยคักอีหลี โอ้ย มาถูกจังหวะพอดีเลย ดูดอกนี้เอาไม่ได้แล้วจ้ะ พันใหญ่โพดโพ วัดเดี๋ยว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 ใช่ไหม คือสายตาเจ้มัน มันฝ้าฟางทุกท่านเราต้องเดินไปไกลๆมันแม่นบ่นั้น มันแม่นบ่เดี๋ยวสี่ให้เบิ้ง นี่ นี่นี่มันแม่นบ่นั่นไปเบิ้งดู ไปเบิ้งดู <laughs> แมนบ่นั่น โอ้ยโอ้ยแมนแมนแมนค่ะแมนคักอีหลีแมนคักคักนี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ยสายสายตาข่อย สายตายังดีอยู่นะเนี่ย คือที่หยุดไม่ใช่อะไรนะคะ หยุดหารอบด้านด้านด้านข้างนะคะ ป๊าดขอแคปเจอจากรูปค่ะ อู้ขาวจั๊วะ <laughs> วันนี้มีแต่บอกว่าขาวจั๊วะเจ้าค่ะ ทุกท่านจ้าอันนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า อันนี้บ่ฮู้ว่าได้บ่ต้องขุดต้องเขี่ยต้องหา ต้องขุดนิดหนึ่งจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยต้องขุดมันจักหน่อย อึบอึบ โอ้ย วาย เพิ่นเน่าแล้ว เพิ่นเน่าแล้วพี่น้องจ้าได้แต่ดอกไปเด้อ อุ้ยเอาดอกไปละค่ะ ดอกงามอยู่ค่ะ ขออนุญาตเอาดอกไปนะจ๊ะ คุณเห็ดขาเดี๋ยวเด้อ เจสิโปะเพิ่นไว้ <laughs> โปะโปะเพิ่นไว้จ้ะ ดอกน้อยนิดของเจ๊ อืม ไปกันต่อไม่รอแล้วจ้า ใส่ล่ะ เห็นบ่ล่ะเว้ย อันนี้ได้บ่เนาะ อันนี้ได้บ่พี่น้อง โอ้ยได้บ่เนาะนี่ สองดอกพุ่นน่ะ หนึ่งดอกสองดอก เพีย อู้ อู้ ปัด โอ้ย <laughs> ทำไม ทำไมดอกทั้งใหญ่ทั้งยาวอย่างนี้เนาะ เอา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 ไปน้ำ ใส่ละอันนี้ได้บ่ เช็คทากก่อนพี่น้อง <laughs> เช็คทากก่อนเด้อพี่น้องจ๋า อื้อ โอ้ยมีแต่ทากลูกตัวน้อยๆตัวน้อยๆหัน ตัวน้อยๆยังสิบ่เจ๊บ่ย่านเด้ มันเห็นก่อนมันไม่ย่านนะ ถ้าเห็นจังสี เจ๊บ่ย่านเด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าเจ๊เตรียมตัว ไม่กรีดอะจ้ะ <laughs> ปิดไว้ก่อนเพื่อ ว้ายพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มันสิเต็มตาแล้วเด้อ <laughs> สิเต็มตาของเจ๊พาเพลินแล้วจ้ะ อีหยังนี่ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะนี่ฮึ อุ้ยดอกขึ้นหน่อยป้านนั่น โอ้ยทากเบิง อุ้ยขี้กระทากแม่ เบิง เบิงดูให้เจ๊เอาไปดู เบิง <laughs> พูดกระทากพี่น้องจ๋าโอ้ยนี่ไงนี่ไงถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเด้อ ว่าสังเกตบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องเพีย อุ้ย งามคักค่ะ งามอีหลีเด้อค่ะเด้อ ดูทุกท่านจ้าดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทางไหนดีมีสองดอกเดี๋ยวเดี๋ยว เจะเห็นสองดอกพี่น้องจ้า เฮ้ย คักหลายเพีย อุ้ยดอก กำลังดีจ้ะ อุ้ย งึดหลาย ไซละหายไปไซแล้วดอกนั่น โอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> โอ้ยเนาะงึดหลายโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยตะกร้าคว่ำจ้ะพี่น้องจ้ะ ดิ ทากไหม โอ้ยนั่น หลุดเลย โอ้ทากไหม สองตัวไหมอุ้ยงึดสามตัวไปนะ อุ้ยเนาะ ต้องเอาทากไว้ที่ป่าจ้ะไม่เอาไปบ้านนะจ๊ะ ใส่ละเพิ่นน่ะ ออกแล้วตี นี่ โอ้โหอันนี้ใหญ่มากจ้ะพี่น้องสองฝ่ามือเนาะ แบบเนี้ยมันแก่แล้วอย่าไปเก็บเขาค่ะเอาไว้ให้เป็นเชื้อนะจ๊ะ เอาเลยค่ะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวเจ๊จ้อจะขอตัว โอ้ ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาเก็บอีก สักหน่อยอื้อ นี่ดู โอ้อันนี้ต้องล้างน้ำดีๆเลยนะเนี่ยโอ้ย ว้ายออกบ่ได้จ้ะอันนี้มันเสียแล้วจ้ะ โอ้ยได้ไปสองดอกจ้ะ ดอกที่สามเสียหาย โอ้อันนี้ต้องเอาไปล้างจ้ะ